สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พรุ่งนี้ถึงเวลาสอบแล้ว จับข้อมูลได้หรือยังครับ ตัดดับ10ดับหน่วยแล้วก็ดับแต้ม เหลือน้อยชุด เดี๋ยวเอาหลักหน่วยไปผสม จะเหลือ ประมาณ90คู่ครับ90คู่ที่ตัดออกไปแล้วเหลือทิ้งนะครับ เอาที่เด่นๆอยู่ประมาณ 2-3 ชุด หรือ7ชุด8ชุดแล้วแต่ใครจะตัดนะครับ เพราะว่าตัดไม่เหมือนกันหรอก ก่อนไปพบกับข้อมูลดีๆก็พบกับผู้สนับสนุน ของอาจารย์อยู่ใต้ คลิปวิดีโอนี้ครับ เลื่อนลงไปแล้วก็กดแอดไลน์ ไปสมัครที่เว็บ M8 Live นะครับ มีให้เล่น ทั้งวันมีหลากหลายนะครับ ขอเชิญครับ ต่อไปไปพบกับหลักหน่วยครับ หน่วยบนนะ เข้ามาทุกงวดตั้งแต่ที่โพสต์มาหลายงวดเลยนะ อย่างงวดที่1 3 5 6 7 1นะ งวดที่เราตัดเลขดับเหลือ3ตัวเองนะหลักหน่วย ถ้าไม่ถูกก็ไม่รู้จะร้องเพลงอะไรเลยนะ มา7กับงวดที่2 4 6 7 8 2 6 2 7 2งวดที่3 5 7 8 9 3มา9งวดที่4ครับ4 6 7 8 2ออก9 7 2งวดที่5 3 5 6 7 1ออก8 6 1ครับแม่นที่สุดในโลกครับที่นี่ สามารถที่จะตามข้อมูลได้ แต่ว่าจะเห็นหรือเปล่า ถ้าอาจารย์เห็นผิดปกติจะไม่โพสต์ให้ดูหรอกครับ เดี๋ยวพอท่านโดนกินอาจารย์โดนว่า งวดที่6ครับ9 1 2 3 7ออก5 1 7งวดที่7ครับ2 4 5 6 0 6 7 2 5 งวดที่8ครับ79015ออก261งวดที่9 80126ออก750มา0นะนี่คือเด่นหน่วยบน งวดที่10ครับ งวดที่10 24560มา5ครับออก475งวดที่11ครับ57893มา5 12 80126มา1 80126ออก171ครับมา1งวด13 80126 6372มา2นะ14ครับ79015ออก037โอ้นี่สโตเรจนี่อีกแล้วเหรอเนี่ย เดี๋ยวจะโดนตัดอีกเหรอเนี่ย โอเคครับ ตรงนี้เต็ม ครับเดี๋ยวมาว่ากันต่อครับ บางทีถ้าพวกนี้มันเต็มมันจะโดนปิดวิดีโอไป ทำให้เสียเวลาครับวันที่15ครับ80126ออก761มา1 16ครับ57893 6258 17 13459 235 18ครับ02348มา8นะออก068 19 13459ออก159 40ครับ68904 308นะครับ21 79015ออก597 22 24560 905 23 79015ออก867ดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ด้วยครับเยอะๆให้เพื่อนได้ดูเยอะๆเพราะว่าถ้าอาจารย์เกิด ลงข้อมูลน้อยหรือไม่ได้ลงข้อมูลบางชนิด นะ เพราะว่าลงแล้วมันไม่ค่อยมีคนดูอาจารย์จะไม่ลงอีก24ครับ68094ออก618อย่าเอาแต่ดูนะครับแชร์ให้ด้วยนะ ไม่งั้นบางข้อมูลจะไม่ได้เห็นนะอาจารย์เซ็ง เป็ด57893ครับออก919เดี๋ยวจะให้ไปดูไอ้เชือกผูกคอ ตรงที่เขามาทำแทนนะครับเพราะเชือกมันสามารถ ทำเป็นเลขขดต่างๆได้เยอะ ขดไปขดมา26ครับ91237ออก642มา2นี่หลายงวดแล้วครับ มาหลายงวดนะเดินดีมาก24560ออก012งวดที่28ครับ24560หลักหน่วยนะ This is F up thailottery นะ จำไว้ดีครับ24560มีเลขไหนดับก็ตัดออกไปได้ครับ หรือจะไม่ต้องตัดยัดไปตั้ง5ตัวเลยจะได้ไม่ผิดพลาด นะ โอเคครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ อย่าลืมทำนะครับ ไม่งั้นแล้วข้อมูลหวาดเสียวสยองขวัญสั่นประสาท อาจารย์จะไม่ลงให้เพราะว่ามันเซ็งกาบกาบครับ ลงแล้วยอดวิวน้อยหลอมแหลม ไม่ดกเลย มันโล่งเกินไปครับวิววิว อยากดกดกเยอะๆนะ พรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยทุกคนครับหลักหน่วยนี่ก็เป็นหนึ่ง ในตองอูเหมือนกันนะจำให้ดีๆครับ ส่วนคนที่มาแอบมองทุกวันแต่ไม่ยอมคอมเมนต์ไม่ยอมติดตามนี่ ก็ขอให้ดูเป็นเลขอื่นไปนะครับ ตอนนี้เราได้ ดับ10บนดับหน่วยบน ดับแต้มบนตัดตัดตัดเหลือไม่กี่ชุดแล้วครับ ทุกคน คงตัดได้ คนที่ตัดไม่ได้คือคนขี้เกียจ หรือคนไม่มีปากกาดินสอ ถ้าไม่มีปากกาดินสอก็เอา ถ่านนะข้างๆบ้านหรือที่เขา หุงข้าวตามบ้านๆนะ เอาถ่านนั้นมาใช้แทนนะ ขีดกากบาทออกไปตั้ง00ถึง99แล้วก็ค่าออกค่าออก ทำอย่างนี้ทุกงวดครับรับรอง จะต้องถูกบ่อยกว่าที่เคย ทำนะ เพราะว่าหลักร้อยเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยนี่ที่อาจารย์เอาไว้นี่แต้มมันยังเดินดีอยู่นะ ถ้าโชคดีนะถ้าถึงคราวซวยพอคุณมาเริ่มใช้มันอาจจะหยุดไปสักงวดก่อน มาสะดุดขาให้ล้มแล้วก็กำลังใจก็หมด ก็ไม่ค่อยถูกหวย โอเคครับก่อนจากกันก็ ให้เลื่อนไปดูใต้คลิปวิดีโอครับ กด add ไลน์ add ไลน์เป็นเพื่อนกันไปแล้วก็ ไปเยี่ยมชมเว็บ M8 Live นะครับ นั่นแหละ มีให้เลือกมากมายครับพรุ่งนี้ก็ ลงสนามแข่งขันได้ ตั้งแต่วันนี้ครับหลายวันมาแล้วเปิดแล้วครับ โอเคครับทุกคนโชคดี มีเงินเยอะๆครับ